ก็อยากแบ่งปันเรื่องราวของความคิดของคนรุ่นใหม่เนาะให้กับทุกคนได้ฟังเนาะน้องตั้งคะเดิมทำงานอะไรคะ
อยู่กับอยู่แบงค์ครับพี่จาง
อยู่แบงก์มาก่อนนะกี่ปีคะกับงานการทำงานที่แบงก์
อยู่แบงค์มาหกปีหก ห้าเกือบ6 ปีครับพี่จัง
แล้วตอนอยู่แบงก์เนี่ยสภาพแวดล้อมในแบงก์น้องตั้งคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำงานแบงก์เก็บเงินได้ไหมคะ
มีกินมีใช้ไม่มีเก็บครับพี่จัง
มีกินมีใช้ไม่มีเก็บใช่ไหมโดยส่วนใหญ่
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็มีหนี้ไหม
มีครับ
คนส่วนใหญ่มีหนี้เนาะ
เกือบทุกคนเอาอย่างนี้ใช่ครับ
ทั้งที่เราทำงานด้านการเงินแต่คิดว่า
อือฮึ
mindset เรื่องการวางแผนทางการเงินของภาพรวมของคนแบงค์เนี่ยคิดว่าดีไหมคะ
ถามว่าดีไหมผมคิดว่าไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าส่วนตัวผมเองอะครับไม่เคยกู้สวัสดิการแบงค์นะครับแต่ในแบงค์90%กู้หมดเลยครับ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นส่วน
90% เลยเหรอ
ใช่ครับ 90%ครับพี่เช
ใหญ่เป็นอย่างนั้น รวมทั้งข้าราชการด้วยรวมทั้งพี่ว่าเกือบทุกสายอาชีพมันจะเป็นอย่างนั้นคือคนส่วนใหญ่อ่ะจะมีเงินกู้เนาะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ เนาะแสดงว่าน้องเองก็มี mindset ที่ดี ในเมื่ออยู่แบงก์ก็ดีอยู่แล้วแล้วก็มีเงินเก็บไม่มีเงินกู้ทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากแบงก์มาอยู่ที่
ครับ
AA คะ
ตอนแรกมันก็โอเคครับพี่จังพี่เชคือ ตอนแรกผมทำสินเชื่ออะอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังผมทำสินเชื่อมาก่อนแล้ว
แป๊บหนึ่งนะคะน้องตั้งแป๊บหนึ่งทุกคนคะ
ครับ
เรื่องที่เราจะคุยในช่องพี่จริงจังบัดดี้ชีวิตเราจะคุยในภาพรวมที่ทุกคนจะได้ประโยชน์แน่นอนเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเราอยู่ในที่บางที่แล้วไม่ตอบโจทย์เราอะเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและให้โอกาสตัวเองนะคะ
อืม
เพราะเราถ้าเราติดกับดักสิ่งนั้นน่ะเราจะไม่สามารถมีชีวิตในฝันของเราได้เลยแล้วเราไม่ได้เชิญชวนว่าทุกคนจะต้องมาอยู่ AAA เหมือนพี่นะพี่จริงจังจบเภสัชมาอยู่ AA น้องตั้ง สายแบงค์มาอยู่ AA แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเข้ามาสู่ AA เพราะมันไม่ได้เหมาะกับคนทุกคนนะคะแต่พี่กำลังจะฉายให้เห็นภาพว่าเราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อโอกาสเพื่อความฝันของเราน้องตั้งต่อได้เลยค่ะ
ครับตอน เอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าคนที่อยู่แบงค์ที่อยู่ตอนเนี้ยครับถ้าผมเล่าเรื่องเนี้ยจะรู้เหมือนผมเล่าชีวิตเขาให้ฟังเหมือนคุยกันแล้วจะเข้าใจภาษาเดียวกันตอนที่ผมอยู่ที่แบงค์ครับ ตอนนั้นก็ happy นะครับตอนที่โครงสร้างมันเหมือนเดิมผมอยู่ที่สินเชื่อ ผมมีเป้าให้สมมติมีเป้า20 ล้านไปปล่อยเงินกู้เงี้ยครับพี่จัง สมมติเดือนนั้นน่ะผมทำได้สองวันปุ๊บผมปิดเป้าได้เลย20 ล้านอีก28 วันเนี่ยเขาจะไม่ตามผมเลยผมจะทำอะไรก็ได้ แล้วผมก็ได้เงินเดือนปกติทุกวันเหมือนคนทั่วไป คราวนี้ผมก็วางแผนเดือนหน้าได้วางแผนของปีหน้าไปได้อะตอนนั้นสบายมากครับทำงานแบบสบายมากมีความสุขมากแต่พอเนี้ยโครงสร้างมันเปลี่ยนใหม่ครับโครงสร้างเปลี่ยนใหม่จากผมขายแค่สินเชื่อเขาให้ผมขายหมดทุกอย่างเลย ตั้งแต่บัตร
หมายถึงมี product แบงค์เพิ่มเติมขึ้นเช่นอะไรบ้างคะเช่น
ใช่ครับ โอ้โหทุกอย่างเลยครับตอนนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดประกันรถประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุทุกอย่างโยนขึ้นให้ทีมขายหมดเลยเปลี่ยนจากฝ่ายสินเชื่อเป็นทีมขายครับตอนนี้
บัตรเครดิต
เป็นทีม
แสดงว่าการที่เราอะทำเป็นพนักงานประจำไม่ว่าจะอาชีพอะไรอะในฐานะที่เรากินเงินเดือนประจำและเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาจะโยนภาระหน้าที่อะไรมาเพิ่มให้เราก็ได้ถูกต้องไหม
ได้หมดเลยครับเพราะว่าเขาคือ ทีมขายนี่คือที่สุดแหละตอนนี้ตั้งก็เลยคิดว่าไม่ได้ละเวลาตั้งไม่มี คือมันมีจุดเปลี่ยนครับเหมือนพี่จางบอกนะครับเหมือนพี่จางพี่ๆทุกคนจะบอก คน AA คือแต่ก่อนผมก็คิดว่าตอนที่ผมอยู่แบงก์อะผมก็ได้รางวัล top performance ทุกปีได้ทุกปีก็ได้เงินได้เลยเฮ้ยสบายมากเลยอยู่แบบนี้คิดว่าจะเกษียณด้วยซ้ำครับตอนนั้นคิดว่าจะเกษียณ
คิดว่าจะเกษียณที่แบงก์ตอนแรกแต่พอสถานการณ์เปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ ผมเข้ามา มันจะมีสองอย่างที่ทำให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงคือวิกฤตกับวิสัยทัศน์สองวิครับผมอาจจะเข้าด้วยวิกฤตเพราะว่าคุณพ่อผมไม่สบาย พอคุณพ่อผมไม่สบายคือถ้าคุณพ่อผมไม่มีคือแม่ผมเป็นพยาบาลครับพี่จังถ้าคุณพ่อผมวันนั้นไม่มีคุณแม่อยู่นี่ก็คือไม่ได้เจอกันกับผมอีกแล้ว
โอเคค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะน้องตั้ง
ครับ
ค่ะบนการเปลี่ยนแปลงของคนเรานะคะจะมาด้วย2วินะคะ
ครับ
วิแรกคือวิกฤตหมายความว่าวิกฤตในชีวิตทำให้เราต้องคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างของน้องตั้งก็คือคุณพ่อป่วย ก็เลยอาจจะอยากมีเวลากับคุณพ่อมากขึ้นอยากจะดูแลคนที่เรารักมากขึ้นพอเราทำงานแบงค์หนักไม่มีเวลาเราก็คิดว่าเราอยู่แบงค์ต่อไปไม่ได้ละเราก็เลยใช้วิกฤตตรงนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองคือลาออกมา
ครับใช่ครับ
แต่ว่าบางคนก็เปลี่ยนแปลงด้วยวิสัยทัศน์อย่างของพี่เนี่ยไม่ใช่วิกฤตถ้ายกตัวอย่างของพี่จริงจังเนี่ยเปลี่ยนแปลงด้วยวิสัยทัศน์เพราะว่าตอนนั้นนะคะ
ใช่
พี่จบเภสัชมาพี่โคตรเนื้อหอมเลยน้องตั้งทุกคนคะพี่จบเภสัชมาเมื่อ28ปีที่แล้วเภสัชทั่วประเทศขาดแคลนเงินเดือนประจำพี่นะต้องตั้ง
ครับ ครับ
เงินเดือน 30,000 แล้วพี่ขยันคุมร้านขายยาอยู่เวรโรงพยาบาลพี่ได้อีก 20,000 เบ็ดเสร็จรายได้พี่คือ 50,000 มันไม่ใช่
อืม
50,000 วันนี้นะคะทุกคนมันคือ 50,000 เมื่อ28ปีที่แล้วทุกคนคิดว่าตัวเลขนี้เยอะไหม 50,000 เมื่อ28ปีที่แล้วแต่ตอนนั้นน่ะ
เยอะมาก
ใช่เยอะมากพี่คิดว่า เฮ้ยถ้าเราอยู่ตรงนี้ไปอ่ะ10ปีมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่มองเห็นตัวเองว่าเงินเดือนพี่ไม่ถึงแสนแน่นอนจากโรงพยาบาลเอกชนนะถ้าไม่รวมค่าอยู่เวรอะไรยากที่จะไปถึงแสนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงด้วยวิสัยทัศน์หมายความว่าเราเห็นภาพในอนาคตอะค่ะว่า อีก10ปีข้างหน้าที่ที่เราอยู่อะมันใช่คำตอบและชีวิตที่เราต้องการไหมพวกเราเห็นภาพนี้ไหมคะเวลาที่เราทำงานอะเขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอะให้เราดูรุ่นพี่เราอะ10ปีล่วงหน้า20ปีล่วงหน้า แล้วถามตัวเองว่ามันใช่ปลายทางที่เราอยากจะไปไหม
ใช่ครับ อืม
คำตอบของพี่คือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไงด้วยวิสัยทัศน์นั้นพี่อยากเห็นตัวเองเป็นคนที่เกษียณตัวเองได้ไม่เกิน45แล้วมีอิสรภาพแบบเนี้ยนั่งจิบกาแฟได้ละเลียดได้มีเวลาเป็นของตัวเองพี่เห็นภาพเนี้ย แล้วพี่บอกตัวเองว่า ถ้าวิสัยทัศน์เราเป็นอย่างเงี้ยเราอยู่ที่เดิมมันให้ภาพนี้เราไม่ได้อะทุกคนต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะอ่ะต่อเลยน้องตั้ง ทีนี้มันยากเหมือนกันนะกับการที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกคนยิงคำถามมาได้นะคะว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงจากจุดเด่นจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
โดยการต้องลาออกเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมคะแล้วน้องทำยังไงมีวิธีคิดยังไง
จริงๆของผมก็เหมือนพี่จังอีกอาจจะมีวิสัยทัศน์นิดหนึ่งก็ว่าโจเข้ามาหาผม โจก็พูดคำนี้ครับพี่จังบอกว่า ถ้าคนเราอยากรู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงให้มองคนข้างหน้าอีก5 ปีถ้าผมเป็นผมก็เป็นผู้จัดการที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมแล้วก็โดนเขาบ่นโดนเขา แค่เปลี่ยนสถานะแต่ว่า หน้าที่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับก็ตามแล้วอีกอย่างหนึ่งของคนแบงก์ครับ ทำหนัก ทำงาน8 โมงผมเลิกงาน2 ทุ่มอย่างเงี้ยเกือบทุกวันครับ ขาย ก็ไม่รู้เลยว่านะเหมือนพีระมิดคว่ำครับ
ฮะ <laughs>
อืม อืม
แต่ผมโชค
ล้านแปดอะนะ
ใช่ครับร้านแต่โอ้ยตอนนั้นแบบดีใจมากเลยครับหัวหน้าเดินมาถือคนเต็มห้องเลยครับพี่แจงเดินมาถือซองขาวมาให้ผม ตบไหล่ผมเก่งมากตั้งยื่นซองให้ผมเปิดมามี3,000 บาทโอ้ยผมดีใจมากเลยขายเบี้ยล้านแปดเพราะไม่มีใครได้เหมือนผม ทำให้เราเอ้ยอยากทำต่อแต่พอมาเจอโจบอกว่าตั้ง ตบไหล่ผมเหมือนกันโจตบไหล่ ล้านแปดโจตั้งรู้ไหมได้เท่าไหร่ ผมบอกเฮ้ยก็นี่ไงได้ตั้ง3,000เนี่ยเขาให้เป็นเอ็กต้ามา โตก็คำนวณให้ดูตั้งถ้าอยู่เนี่ยนะอยู่กับเรา ตั้งทำเท่าเดิมเลยนะทำแบบเดิมเลย ล้านแปดตั้งจะได้อยู่ประมาณล้านกว่าบาท <laughs> ผมก็เลยบอก เอ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งแต่จุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้ผมตัดสินใจได้คือคุณพ่อคุณแม่ครับพี่จังวันนั้นที่ตั้งจะออกตั้งกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ตั้งบอก นั่งกินข้าวกันอยู่ครับงั้นเออบอกแม่เพราะตั้งจะบอกแม่ก่อนตอนเราบอกแม่ แม่ตั้งจะออกแล้วตั้งจะบอกตั้งจะออกแล้วนะแม่ก็ตกใจครับ <laughs> แม่ตกใจแม่ก็บอกว่า เอ้าเป็นไรล่ะ สุดท้ายครับคุยไปคุยมาแล้วบอกว่าพูดไปแม่ก็ถามว่าจะทำได้ไหมอ่ะเหมือนที่ตั้งเล่าให้พี่จังฟัง จะทำได้เหรอไปอยู่นั่นน่ะแล้วจะทำได้ไหมบอกว่า ไม่รู้นะไม่รู้จะทำได้ไม่ได้แต่ถามว่าทำไม่ได้ไม่มีคำตอบให้เพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะเรา
เยี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องตั้งค้างไว้ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคือเวลาที่เราคิดว่าที่ที่เราอยู่อ่ะมันไม่ให้คำตอบของชีวิต มันไม่สามารถทำให้ความฝันเราเป็นจริงอ่ะทุกคนจะสวมกอดมันไว้เพื่ออะไรอะคะ
อืม
เออทุกคนคะถ้าเราสวมกอดบางอย่างอ่ะ เราไม่มีสิทธิ์เลยมือเราอยู่ตรงเนี้ยเรากอดไว้แน่นเลย แล้วเราจะเอามือไปคว้าโอกาสดีๆในชีวิตได้ยังไงอะ
อืม
เชื่อไหมคะบางคนหลายๆคนเนี่ยเราติดกับดักคำว่ามนุษย์เงินเดือน ติดกับดักกับความเคยชินของชีวิตที่เราเคยทำบางสิ่งบางอย่างมายาวนานแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าเราไม่คุ้นเคยกับสิ่งใหม่ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่เราจะคุ้นเคยสิ่งใหม่โดยที่เราไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเริ่มต้นก้าวแรกอะถูกต้องไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นก้าวแรกแล้วก้าวที่100ก้าวที่พันอะความเชี่ยวชาญความชำนาญมันจะตามมา แต่วันนี้ถ้าทุกคนไม่ให้โอกาสตัวเองในการเปลี่ยนแปลงอะทุกคนรู้ไหมว่าการไม่เปลี่ยนแปลงอะมันอันตรายที่สุดนะ การที่เราต้องอยู่ในที่ที่มันไม่ตอบโจทย์ของชีวิตของเราอะจริงๆแล้วอันตรายที่สุดทุกคนคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมอะ อ่ะต่อเลยจ้ะน้องตั้ง
ครับผมก็บอกคุณแม่แม่ก็ถามย้ำอีกครับพี่จังว่าเฮ้ย เออแม่รู้นะแต่ถ้ามันทำไม่ได้เราบอกผมก็ตอบ ไม่รู้ดิแม่คำว่าทำไม่ได้มันไม่ได้มีคำตอบไม่ได้เตรียมคำตอบนี้มาเราคิดว่าเรา
เนี่ยมันเพราะอะไรรู้ไหมมันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ
ทำได้
mindset ของคนประสบความสำเร็จอะกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมันต่างกันไง
ฮะ
คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขามีความคิดว่าเขาทำได้เขาจะมองไม่เห็นคำว่าทำไม่ได้แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเรามักจะคิดว่าเราอะทำไม่ได้ทุกคนคะไม่ว่าเราจะคิดแบบไหนเราเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราจะทำได้เพราะถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราจะลงมือทำแล้วถ้าเรายังคงความเชื่อว่าเราทำได้เนี่ยไม่ว่าระหว่างทางอ่ะเราจะเจอปัญหาอะไรเราจะสู้ต่อไง
ครับ
ถูกไหมน้องตั้งแต่ถ้าคนน่ะมันถามแต่ว่าเราจะทำได้ไหมเราจะทำได้ไหม
ครับ
พี่ถามหน่อยว่าคำถามแบบนี้ใครจะตอบเราได้อะ
ตัวเอง
ไม่มีใครตอบทุกคนได้กับโอกาสใหม่ๆที่ทุกคนเลือกนะคะให้ทุกคนไปถามคน100คนน่ะแล้วบางคนเขาบอกเราว่าเราทำได้เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะ หรือการที่คนอื่นเขาบอกว่าเราทำไม่ได้เราก็อาจจะทำได้ก็ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นการไปถามประโยคว่าเราจะทำได้ไหมพี่คิดว่าต้องหยุดถามอย่าถามใคร ถ้าเราคิดว่าโอกาสนั้นมันดีและใช่อย่าถามใครแต่ต้องถามตัวเองว่าแล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ
ครับ
เปลี่ยนคำถามดีไหมแล้วทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ จ้าน้องตั้ง
ครับก็ผมก็ใช้คำนี้แหละครับพี่จังว่า
อืม
ไม่มีอะทำไม่ได้มีแต่ไม่ได้ทำผมก็เลยบอกคุณแม่ว่าเออ แม่ จริงๆนะอยู่แบงก์อะ ตั้งไม่มีความสุขแต่พอเราบอกเขาไม่มีความสุขปุ๊บแม่บอกว่าโอ้ยงานพวกเนี้ยไปคลิกลาออกเลยเนี่ยผมหลุดเลยครับผมกล้าออกเลยเพราะคุณแม่โยนให้อันนี้ให้ผมแล้วสุดท้ายครับพี่จังผมกลับมาคิด สุดท้ายผมทำเพื่ออะไรผมกลับมาคิดตอนที่พ่อผมป่วยตอนนี้ที่อยู่แบงก์เนี่ยผมทำเพื่ออะไรอยู่กลับมาคิดทวนสุดท้ายผมได้คำตอบว่าตอนที่อยู่แบงก์ผมทำเพื่อตัวเอง ผมแทบไม่มีเวลาโทรหาแม่หาพ่อผมแทบไม่มีเวลากลับไปหาเขาคุยกันแค่ในไลน์ส่งสติ๊กเกอร์ตอบกันไปตอบกันมามารู้อีกทีพ่อป่วย <laughs> ผมเลยว่าไม่ได้แล้วผมอยู่นี่ไม่ได้แล้วประจวบเหมาะครับมาเจอกับโจ งานที่อยู่ตอนนี้ครับพี่จังมันมีเวลามันให้เวลาผมได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้สุดท้ายผมบอกตัวเองว่าผมอยากทำอะไรก็ได้อีกแค่5 ปีหนักๆเลยเหมือนที่ทำอยู่ตอนเนี้ย ไม่แปลกที่ทุกคนจะถามว่ากลัวโน่นนี่นั่นผมก็ใช้ของวิจารณ์นั่นแหละครับ
ครับ
มันมี4โซนนะครับโซนแรกเราอยู่ comfort zone คนแบงค์อยู่กันเยอะมากหรือทุกคนแหละครับที่อยู่งานประจำอยู่กันเยอะมาก
Comfort zone ก็คือโซนของความเคยชินในชีวิตอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับพอเรากล้าหลุดจาก comfort zone มาอยู่ที่ fear zone ที่วิจังสอน อันนี้ผมไปคุยกับคนอื่นแล้วเป็นเรื่องจริงอะครับข้ามมา fear zone ปุ๊บพออยู่ fear zone แล้วเราไม่กล้าเรียนรู้ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเราก็จะถูกดีดกลับไปที่ comfort zone แล้วก็จะยิ่งขึ้นออกยิ่งก้าวออกมายากแหละคราวนี้ถ้าดีดกลับไปที่เดิม จะทำอะไรยากพออยู่ fear zone เสร็จปุ๊บทำยังไงครับก็ต้องก้าวเข้าไปที่ learning zone กลัวตรงไหนก็ทำตรงนั้นไม่รู้ตรงไหนก็ไปหาคำตอบหาข้อมูลไปเรียนรู้เพิ่มเติมพอเราอยู่ใน learning zone ปุ๊บเราจะไม่กลัวละต่อไปนี้เจอไม่รู้เหรอเอ้าไปหาความรู้เพิ่มกลัวเหรอก็ทำในสิ่งที่มันกลัวแหละเรื่องยากเนาะทำมากๆก็เป็นเรื่องง่ายผมก็เลยบอกว่า พอก้าวไปสู่ learning zone เมื่อไหร่ปุ๊บ success zone ก็จะอยู่ข้างหน้าผมก็เล่าแบบนี้ให้เขาฟังแล้วผมก็ใช้ตัวนี้เป็นของตัวเองก็จริงสุดท้ายผมก็ได้คำตอบแล้วว่า คนเราเนาะประสบความสำเร็จตอนไหนก็ได้แต่วันที่เราประสบความสำเร็จนั้นคนที่เรารักยังอยู่กับเราด้วยหรือเปล่า
ใช่คำนี้สำคัญทุกคนถูกต้องเลยค่ะ อย่างที่น้องได้แบ่งปันเนาะ คือจะบอกว่าเหตุการณ์จริงเนาะอย่างของพี่จริงจังเนี่ย วันที่แม่พี่เนี่ยเป็นมะเร็งปอด วันที่แม่พี่ไปเจอปัญหาการกินอาหารเสริมแล้วเป็นหนักมากน้องตั้ง วันนั้นน่ะคุณหมอบอกว่าค่ายาเนาะวันละ2หลอดหลอดละ50,000อ่ะคือค่ายาอย่างเดียวนะทุกคนวันละแสน แล้วคุณหมอบอกว่าไม่รู้ว่าจะตอบสนองไหม แล้วต้องใช้ยากี่วันก็ไม่รู้ คือง่ายๆมันต้องใช้เงินหลายล้านอะ ถ้าทุกคนน่ะลองนึกภาพว่าพ่อแม่เราป่วยแล้วคุณหมอบอกว่าต้องใช้เงินหลายล้านเพื่อจะเอาชีวิตคุณพ่อคุณแม่เรากลับมาแบบเดิมได้เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นวันนี้ทันทีวันนี้ทุกคนคิดว่าทุกคนพร้อมไหมคะพร้อมที่จะดูแลคุณพ่อแม่ไหมทุกคนอาจจะมีความรักคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าเราไม่มีเงินอะแล้วพ่อแม่เราป่วยในวันที่เราไม่พร้อมอะพ่อแม่พี่ตอนนั้นอะคุณแม่พี่ซื้อประกันไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นเบาหวาน แต่โชคดีน้องตั้งพี่ตัดสินใจสำเร็จไว นะคะพี่ตัดสินใจสำเร็จไวแล้วในขณะนั้นนะคะวันที่แม่พี่เจอปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ3 ล้านบาทพี่บอกคุณหมอว่ารักษาเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าชีวิตแม่แล้ว
อืม
วันนั้นพี่พูดได้เพราะว่าพี่สำเร็จแล้วพี่มีเงินแล้วจึงอยากมาเชิญชวนน้องๆทุกๆคนนะคะ ว่าวันนี้ เราไม่ได้มีชีวิตแค่เพื่อตัวเราคนเดียวเรามีชีวิตเพื่อคนที่เรารักด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่น้องบอกไปมันใช่เลยมันไม่มีความหมายเลยอะถ้าความสำเร็จเราไม่มีคนเหล่านั้นอยู่อะ
อืม
คนสำคัญในชีวิตของเราอะถูกต้องไหม
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่เราต้องรีบสำเร็จไง
อืม
เราต้องรีบสำเร็จส่วนคำว่ารีบสำเร็จในอาชีพไหนทุกคนไปถามใจตัวเองนะคะอย่าเอาอาชีพเป็นตัวตั้ง หลายหลายคนน่ะน้องตั้งชอบมาคิดว่าเราจะทำงานอะไรดี
ครับ
การที่คิดแบบนี้มันไม่ได้คำตอบที่สมบูรณ์กับชีวิตหรอกแต่เราควรจะคิดว่าชีวิตเราอ่ะเราต้องการชีวิตแบบไหนดีชีวิตแบบไหนอ่ะที่มันดีสำหรับเราเช่น
อืม ครับ
ต้องการอิสระไหมต้องการรายได้ที่ไม่มีเพดานไหมต้องการอาชีพที่พัฒนาตัวเองไหม ต้องการอาชีพที่ได้ช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราไปเขียนมาในรายละเอียดค่ะต้องการอาชีพที่เราทำไปได้ทั้งชีวิตแล้วเราค่อยไปหาอาชีพนั้นมาตอบโจทย์ชีวิตเราอย่าเพิ่งเอาอาชีพเป็นตัวตั้งอย่าบอกว่าอาชีพนี้ฉันไม่ชอบพี่ก็ไม่เคยชอบอาชีพของการเป็นนักขาย
ครับ
พี่ก็ไม่เคยคิดว่าพี่จะมาอยู่ที่ AIA นะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ชอบคุยกับคนเลยน้องตั้ง
ครับ
เรียนมหาลัยนี่พี่ไม่เคยทำกิจกรรมมหาลัย
<chuckles> พี่จักรเล่าให้ฟังอยู่ <chuckles>
ใช่พี่เป็นคนที่แบบเป็นเสือยิ้มยากมนุษยสัมพันธ์ยอดแย่ทุกคน แต่ว่าสิ่งที่พี่มีในตัวเองคือเรามีความฝันเพราะเราจนมาก่อนไงเราฝันว่าเราอยากเป็นคนที่มีอิสรภาพด้านการเงินอะ เราอยากมีอิสรภาพด้านเวลาเราต้องไปหาตัวเนี้ยไปหาโจทย์ของชีวิตก่อนแล้วเขียนออกมาค่ะ1 2 3 4เราต้องการชีวิตแบบไหน เราต้องการชีวิตที่มีอิสระแบบนั่งอยู่ตอนเนี้ยพี่นั่งอยู่ตอนเนี้ย พี่จะจิบกาแฟตอนกี่โมงก็ได้อยากจะละเลียดกับชีวิตยังไงก็ได้ทุกวันนี้พี่รู้สึกตัวเองว่าพี่ไม่ได้ทำงาน พี่ไม่ได้ทำงานแล้ว เพราะว่าพี่แค่ใช้ชีวิตในแบบที่พี่อยากใช้อยากออกมาแบ่งปันก็คือออกมาแบ่งปันเพราะอะไรถ้าวันถึงที่น้องตั้งมีทุกอย่างเหมือนพี่ความคิดมันจะเปลี่ยน โจทย์ของชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อก่อนเราเริ่มต้นงานใหม่ๆเราอาจจะบอกว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าวันหนึ่งเรามีเงินมากพอแล้วอ่ะอันนี้ไม่ได้มาโชว์นะคะถ้าเรามีเงินมากพอเราบรรลุเป้าหมายทางการเงินไปแล้วอ่ะ โจทย์เรื่องเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญของชีวิตอีกต่อไปแต่เรามีเขาลูกใหม่ที่เราอาจจะอยากทำอย่างเช่นตอนนี้พี่อยากแบ่งปันพี่อยากพาทุกคนน่ะให้ใช้ชีวิตไม่ประมาทแล้วก็ใช้ศักยภาพตัวเองได้เต็มกำลังกับเส้นทางที่ตัวเองเลือก นะคะแล้วมีความสุขความสำเร็จที่มันยั่งยืนระยะยาวไม่อยากเห็นทุกคนสำเร็จแบบระยะสั้นนะคะ
ครับ ก็
น้องตั้งฟังแล้วได้อะไรไหมจ๊ะ
มี โอ้มีอย่างหนึ่งครับพี่จังที่ผมชอบมากเลยคือ ถ้าความฝันหรือเป้าหมายเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยากนะ งั้นก็ไม่มีคนทำได้สิในเมื่อถ้าเป้าหมายและความฝันเรา มีคนทำได้แล้วเต็มหมดเลยอ่ะแสดงว่ามันก็ไม่ยากเพราะเขาทำได้แบบเนี้ยครับผมมีความคิดแบบนี้นะ <chuckles> ครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ถูกต้องเราจะต้องมีความคิดแบบนั้นนะคะอย่าดูถูกตัวเองทุกคนอย่าดูถูกตัวเองยิ่งเข้ามาในช่องพี่จริงจังบัดดี้ชีวิตนะคะน้องตั้งเคยไปค่ายเนาะค่ายนิวไลท์ที่พี่จัดอ่ะ
ครับ
น้องตั้งคิดว่าค่ายนิวไลท์เนี่ยเกิดประโยชน์ไหมในการทำให้คนค้นพบศักยภาพของตัวเขาเอง
ครับ โอ้โหเกิดประโยชน์มากๆเลยครับ
แชร์ทุกคนเลยค่ะเพราะพี่เชื่อว่าแค่การฟังบางครั้งอ่ะมันไม่เปลี่ยนชีวิตคนนะแต่บางทีคนเรามันต้องได้ยาแรงอ่ะค่ายนิวไลท์มันให้ประโยชน์ยังไงบ้างคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตน้อง
คือ ได้ครับ ครับ เอาแค่ส่วนเอาส่วนหลักๆที่ผมได้เลยคือจริงๆอะครับขีดจำกัดของตัวเองอะ ไม่ได้มีเลยแต่เป็นตัวเราที่ไปจำกัดมันเองครับ จริงๆขีดจำกัดของเราเหมือนเอาง่ายๆครับตอนที่ผมวิ่ง เวลาผมก่อนจะวิ่งทุกเช้าผมจะมีเป้าหมายพี่จังมีเป้าหมายสมมติวันนี้ผมจะวิ่ง10 โล วิ่งวิ่งไปเถอะครับแรกๆก็สบายสบาย พอโลที่8โลที่9เนี่ยจะรู้สึก เถียงกันแล้ว พอดีกว่าไหมเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังท
สวัสดีนะคะแม่แพรวค่ะ
ั้งที่ นั่นที่จริงเป้าหมายเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยครับ จะถึงแล้วเขาก็เลยบอกก็เลยรู้สึกว่า ตอนไหนที่เราทำงานหรือว่าทำอะไรแล้วเรารู้สึกอึดอัดนะครับ แสดงว่าตอนนั้นเราก็กำลังจะประสบความสำเร็จมันจะวัดกันที่ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ใช่พี่ชอบคำนี้แป๊บหนึ่งทุกคนอย่าหนีความกดดันนะเพราะเราไม่เข้าใจว่า
<laughs> ครับ
process ที่เราอ่ะจะระเบิดศักยภาพตัวเองเนี่ยมันจะต้องผ่านจุดจาก comfort zone ไปสู่ fear zone เนี่ยมันจะมีแรงกดดัน มันจะมีแรงกดดันอยู่ว่าเราจะทะลุแรงกดดันนี้ได้ไหมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะเครื่องบินนะคะเวลาที่เครื่องบินจะขึ้นไปลอยอยู่บนอากาศได้เนี่ยเขาจะต้องต้านกับลมอะค่ะตอนจะขึ้นเนี่ย ตอนที่พื้นแล้ววิ่งขึ้นไปแล้วก็สีกับอากาศเพื่อผ่านแรงต้านตรงนี้นะคะมันต้องใช้แรงของความกดดันอย่างมาก
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่มันทะลุไปได้ทุกคน เครื่องบินแทบจะไม่ต้องใช้อะไรแล้วมันไปอยู่บนน่านน้ำของการบินด้านบนของอากาศ
นั่นฟ้า
น่านฟ้าพูดผิด <laughs> น่านฟ้า เช่นเดียวกับคนเรานะคะถ้าเราทะลุขีดจำกัดตัวเองไปได้นะทุกคน
เก็บตกเก็บตกเก็บ
มันจะไปอยู่อีกมิติหนึ่งเอาตรงๆนะคะเหมือนพี่อ่ะทุกวันนี้ มันเสพติดชีวิต ที่เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทไปแล้ว เราเสพติดชีวิตแบบคนสำเร็จไปแล้วเราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบคนที่ เหลวไหลกับชีวิตนะคะเราใช้ไม่เป็นแล้วอะ
คือเราเตือนตัวเองตลอดเวลาไหม
มันกลายเป็นอัตโนมัติพี่เฉ
เตือนสติเตือนเรามีสติตลอดเวลา
ตอนแรกเราต้องเตือนตอนแรกเราต้องควบคุมตัวเองเหมือนที่น้องตั้งบอกตอนแรกเราอาจจะรู้สึกกดดันไม่เป็นตัวเองนะคะณจุดเริ่มต้นเนาะแต่ถ้าเราทำจนชินแล้วอ่ะน้องตั้งมันจะเป็น
อืม อืม
automatic เหมือนน้องตั้งอ่ะพอเราตื่นเช้าทุกวันอ่ะหลังจากนั้นน่ะถ้าตื่นไปสัก90วันแล้วอ่ะต้องใช้นาฬิกาปลุกไหมคะ
อืม อืม
ไม่ละครับ
ไม่ต้องอ่ะใช่
แล้วมันง่ายไหมเรื่องนี้มันง่ายไหม
มัน
ง่ายครับ
แต่ในทางกลับกัน
มันก็เรียกว่า
ตอนแรก
พี่เฉถ้าคนบางคนนอนดึกแล้วตื่นสายแล้วจะให้มาตื่นเช้าโอ้โหช่วงต้นมันจะฝืนตัวเองมากพอตื่นเสร็จมันจะงัวเงียมันอยากจะกลับไปนอน
อ่า อืม อืม
ใช่ไหมมันจะอยากกลับไปนอนแล้วมันจะแบบจะนอนดีหรือจะตื่นดีจะนอนดีหรือจะตื่นดีเราก็จะชักเขย่อกันอยู่อย่างเงี้ย
จากกระเยอะใช่ไหม
มันจะยากช่วงต้นแต่ถ้าเราเอาชนะช่วงต้นให้ได้นะทุกคนเรา
อืม
ใช่ครับ
จะเป็นเราคนใหม่
ใช่ ถูกต้องเลย
ต่อค่ะน้องตั้ง
ใช่ครับก็อย่างที่พี่จังพูดเลยครับว่าเออจริงๆอะมันยากครับผมก็มีเถียงกับตัวเองตลอดแหละครับตอนเช้าว่าจะตื่นเพราะผมใส่บาตรทุกวัน ตื่นดีไหมจะตื่นจะไปนี่เออวันนี้ไปวิ่งเอ้ยวิ่งมาแล้ว5 วันโอ้ยวันนี้พักก่อนดีไหมก็มีครับสุดท้ายก็ชนะแค่ว่าก็ลุกขึ้นมาก็หยิบรองเท้าแล้วก็ไปต่อ ก็เหมือนตอนที่อยู่ค่าย
เยี่ยม
<laughs> ใช่ครับพี่จัง
ใช่ทุกคนคะพี่ให้เคล็ดลับเนาะก่อนที่เราจะลากันไปในเช้าวันนี้นะ คือพี่ให้เคล็ดลับเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจทำสิ่งดีๆแล้วเราชักเขย่อกันอยู่ ให้พวกเราใช้เคล็ดลับนี้ค่ะ เคล็ดลับ 5 4 3 2 1 นับค่ะ นับ แล้วก็ทำเลย นับในใจเลย 5 4 3 2 1 ทำเลยสมมติว่า
ทฤษฎีก็เรียกทฤษฎี
5 วิ
5 วิ
5 วิ
ทฤษฎี 5วิ
คือเราจะตื่นนอนจะลุกไม่ลุกจากเตียงนะคะ ให้เรานับในใจเลย 5 4 3 2 1 ลุกเลย
เลย
ทุกคนทำแค่ตรงเนี้ย
พี่เอกงง วันนั้นพี่เอกงงที่อยู่ค่ายอ่ะผมก็อย่างเงี้ยครับนอนดึกกับพี่ตะวัน5
ค่ะ
4 3 2พุทลุกหยิบรองเท้าเอ้ยเอ็งไปไหนไปวิ่งเลยครับพี่
มันแค่นี้ใช่ทุกคนมันแค่นี้ที่เราจะชนะตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ขอบคุณน้องตั้งมากๆนะ ที่วันนี้มาเป็นเกสพิเศษนะคะ แล้วมาแบ่งปันให้กับทุกคนน้อง
ขอบคุณครับ พี่
คุณน้อง
ตั้งอายุเท่า
เฉ
ตั้งมากนะ
ไหร่คะน้องตั้งอายุเท่าไหร่คะ
33ครับ
โอ้
เห็นไหมคะทุกคนนะ
ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องกล้าที่จะเริ่มต้นนะ ก็พี่เชื่อว่าน้องจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนแล้ว mindset ถูกต้องค่ะ ลุยเลยค่ะ 5 ปีที่นี่นะคะ ที่ AA เนี่ยมันสามารถจะจบโจทย์ทุกโจทย์ของชีวิตได้เลยพี่ยืนยันเพราะพี่ทำมาแล้ว
ขอบพระคุณครับพี่เชพี่จ้าง
แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องเดินทางโดยความไม่ประมาทอันนี้สำคัญมากๆนะคะ
คิดถึงนะครับ
อยากให้ทุกคนไม่ประมาทแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกัน เชื่อว่าเช้าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์มากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะคะ ยังไงก็ตามทุกคนต้องกล้าที่จะให้โอกาสตัวเองกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในทุกๆวันนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 6:15
โอ้ขอบคุณมากที่ทุกคนที่อยู่กันยาวเลยนะอยู่กันแบบเต็มที่เลย
ใช่ นะคะ น้องตั้งค่ะขอบคุณมากขอให้
ได้ความรู้ดีๆ ขอบคุณน้องตั้งมาก
ขอบคุณครับพี่จังพี่เช
เช้าวันนี้แฮปปี้
ทุกๆคนนะครับ
นะจ๊ะนะจ๊ะแล้วเรามีโอกาสมาเจอกันใหม่นะน้องตั้งนะทุกคนบ๊ายบาย
ขอบพระคุณมากมากครับ
ขอบคุณและขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อยู่ร่วมกับเรามาแล้วฟัง
ค่ะ น้อง
เอ้
เรื่องนี้
บอกว่าขอบคุณวิชาการดีมากในช่วงเช้า
ยน้องโบน้องโบ น้องโบ น้องโบพี่จัง
นะ น้องโบน้องโบ
ใช่น้องโบแอนนาครับ
น้องโบต้องพิมพ์น้องโบมาด้วยเพราะบางคนเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะ
โอ้น้องโบ ขอบคุณน้องโบครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ข้อมูลดีๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ตั้ง ขอบคุณนะครับ
ใครมีคำถามอะไรก็เข้าไปใน LINE OA ทิ้งคำถามไว้ได้ใครอยากจะปรึกษาอะไรนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินกาแฟกับพี่เฉพี่จังอีก
ยินดีเลยนะคะน้องๆทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
น้องตั้งบ๊ายบายจ้า
นะครับบ๊ายบายขอบคุณขอบคุณครับพี่เชพี่จังขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
คิดถึงนะครับ
ครับน้องทุกคนด้วยขอบคุณในห้องทุกๆคนนะครับขอบคุณมากขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะเราได้เจอกันรู้จักกัน
ครับ
อย่างโลกไร้ขีดจำกัดนะครับขอบคุณ thank you ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะ
<laughs> แปลด้วยแปลด้วย
เอานุกๆลอยๆนี่นะ
<laughs> น่ะ
นุกๆดิ
<laughs>
<laughs>